สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการตกแต่งตึกอาคารสิ่งก่อสร้างที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการตกแต่งอาคารขณะที่เวลาเนี่ยมันเดินอยู่ แล้วก็มันเป็นกลางคืนก็คือกดตัว L นะคะ ไฟมันจะเปิดขึ้นมาค่ะ เป็นไฟที่เหมือนติดอยู่กับกล้องมุมมองของเรา เปิดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาที่เมนูสร้างเลยนะคะ พยายามจำ keyword ของสิ่งก่อสร้างที่เราอยากจะใช้ค่ะ แล้วก็พิมพ์หาช่วยให้เราหาได้เร็วมากขึ้น เวลาเราเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเมนูไปมาเนี่ย มันก็จะง่ายต่อการกลับมา search หาสิ่งที่เราต้องการสิ่งเดิมนะคะ คีย์ลัดต่อไปนะคะ ก็คือคีย์ลัดในการกด ตัว Z นะคะ ก็คือจะช่วยให้เราหมุนสิ่งของในแนวนอนนะคะ หมุนหมุนหมุน อีกคีย์ลัดหนึ่งนะคะ ก็คือการกด Shift เวลาเราคลิกสิ่งของอยู่เนี่ย เรากด Shift แล้วเราก็เลื่อนเมาส์ขึ้นนะคะ สิ่งของมันก็จะลอยขึ้นมาสูงขึ้น ตัวเกมเนี่ยมันจะมีระบบ snap หรือว่าการดูดสิ่งของให้มันลงล็อกโดยอัตโนมัติ แต่เงื่อนไขก็คือเราจะต้องอยู่ในหน้าต่าง editing group แบบที่ขึ้นสีส้มๆแบบตอนนี้นะ วิธีการเข้ามาในโหมด editing group เนี่ยก็คือถ้าย้อนกลับไปตอนแรกก็จะเห็นว่าเวลาเราเอาเมาส์ชี้ไปที่อาคารที่เรากำลังจะสร้างอยู่เนี่ย มันก็จะขึ้นคำว่า select group ขึ้นมา ให้เราคลิกลงไปเลย1ทีจนขึ้นหน้าต่างสีส้มๆแบบนี้ พอขึ้นสีส้มๆแบบนี้ทุกอย่างที่เราสร้างเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดียวกัน แต่พอสร้างเสร็จแล้วอย่าลืมกด exit หรือว่า double click ออกก่อน ไม่งั้นของอย่างอื่นที่เราตกแต่งที่อื่นสถานที่อื่นตรงอื่นเนี่ย มันก็จะติดมากับกลุ่มนี้ด้วย แล้วเวลาเคลื่อนย้ายมันก็จะไปพร้อมกันหมดทั้งดุ้นเลย นอกจากอาคารที่มันเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเวลาเรากดเนี่ย จริงๆแล้วสิ่งของเล็กๆที่ประกอบกันชิ้น2ชิ้นเนี่ยก็ยังรวมเป็นกรุ๊ปได้ แล้วก็เก็บไว้ไปก๊อปมาแล้วก็เอามาใส่ในอาคารที่เรากำลังสร้างอยู่ได้ อย่างเช่นโคมไฟอันนี้ที่เราประกอบไม้กับตัวไฟเข้าด้วยกัน พอเราคลิกเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นไฮไลท์แบบนี้เลย เราก็แค่กด Ctrl D หรือว่ากดตรงมุมขวานี้ มันก็จะก๊อปมา เราสามารถเคลื่อนย้ายมันได้อิสระเลย เพราะมันไม่ได้ติดอยู่กับอาคาร แต่ว่าวิธีการที่เราอยากจะเคลื่อนขึ้นลงเนี่ย นอกจากกด Shift เนี่ย เรายังสามารถกดตัว X นะ แล้วมันก็จะขึ้นเมนูแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรได้เลย ถ้ากดตัว X อีกครั้งเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการ rotate หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนหน้าหลังอะไรอย่างนี้ได้ พอเราพอใจในตำแหน่งที่วางแล้วเนี่ย เราก็กดติ๊กถูกเลย มันก็จะกลายเป็นสิ่งของอีกชิ้นหนึ่งที่เราสามารถเลื่อนต่อได้เลย จากตำแหน่งเดิม แต่อันนี้ต้องเป็นสิ่งของที่เราเพิ่งเลือกมาจากหน้าร้านค้าหน้าต่างที่เปิดอยู่นะ ถ้าไปเลือกชิ้นที่วางอยู่แล้ว แล้วกดตัว X เลื่อนลูกศรเนี่ย มันก็จะเลื่อนแค่ชิ้นนั้น ถึงกดติ๊กถูก มันก็จะไม่เกิดชิ้นใหม่ขึ้นมา อีกหนึ่งการตั้งค่าที่แนะนำก็คือการกด angle snap นะ มันจะช่วยให้เวลาเราหมุนสิ่งของเนี่ย มันก็จะหมุนแบบ เป็นมุมเป็นองศา ถ้าเราอยากให้มันจากแนวตั้งเป็นแนวนอนเนี่ย มันก็จะเป๊ะไม่เบี้ยวไม่เอียง อันนี้ทำให้ดูก็มันอาจจะเบี้ยวอาจจะอะไรบ้างแต่คือปกติก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะแบบ เนี่ยพอหมุนมุมกล้องมาว่าก็จะเห็นว่าอ้าวแม่งไม่ตรงแล้วก็ ต้องมานั่งแก้ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสในความเป๊ะมากแต่เราแค่อยากให้สถานที่เนี้ยมันมีค่าความน่าเข้าน่าอยู่น่าใช้งานมากขึ้นเราก็แค่แบบตกแต่งไปคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่เยอะมากนะถ้าอยากเยอะมากเนี่ยสามารถใส่ต้นไม้ใส่อะไรรอบข้างได้เยอะแยะมากมาย แต่อันนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ <laughs> ดีกว่าไปตึกนี้มันโล้นๆเนาะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม ไว้โอกาสหน้า จะมาทำคลิปสอนเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกนะคะ บ๊ายบาย